Hey yo what's up man ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Razer Mr. J อีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น ID ที่ 2 นะครับ จะมาปั้นขึ้นคอนนะครับผม นี่ก็จะมีสาระนิดนึง หลังจากไร้สาระมาหลายคลิปแล้วนะ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นลิง ตายห่าไปแล้ว
จ๊ะเอ๋
ซ่า ซ่านักเหรอซ่านักเหรอซ่านักเหรอ นี่ผมก็จะมาเล่นลิงสายธนูฟาร์มนะครับ หลังจากที่โซลิเวอร์นั้นตัดดูดเลือดออกไปนะครับ ผมก็จะใช้ธนู ฟาร์มเร็วแทนนะฮะ ธนูตีเร็วนะครับ เพราะมันได้ดูดเลือดและมันได้ตีเร็วนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า ลิงสายตีเร็ว มันจะโหดขนาดไหนนะครับผม บางคนที่ไม่รู้จักพลิกแพลงไอเทมก็จะบอกว่า ลิงออกสายธนูฟาร์ม อะไรอย่างนั้นอย่างนี้สายตีเร็วขำกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ก็เหมือนเล่นกันไม่ได้เองอะ ไม่ต้องรีบนะครับ เล่นลิงแล้วผมก็จะมาบอกวิธีการออกของด้วยนะฮะ สำหรับลิงเพราะต้นเกมถ้าคนออกของไม่ดีก็ จะ เดินเกมยาก ตีไม่ติดคริ หลังจากเราได้ธนูเล็กแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ เพื่อมาชดเชย ว่ามันตีช้า เพราะว่ารูนนี้ผมไม่ใช่เอารูนสปิริตมานะ เป็น Rampage Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับผม ใช้รองเท้าตีไวมาชดเชยนะครับ แล้วก็ได้ธนูฟาร์ม ธนูตีเร็วมาชดเชย อ้าวซิลจ๋าหวัดดี ขออีกที ขออีกทีเถอะ ข้อดีของสายตีเร็วนะครับผมก็คือ เวลาเราออกของคีแล้วเนี่ย เราตีธรรมดา มันจะติดคีแล้วก็ตีไวมากนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม บอกแล้วว่าเนี้ย คลิปมันต้องเป็นสาระนิดนึง เพราะว่า ID หลักก็ขึ้นคอนไปแล้ว ID นี้กำลังจะตามไปนะครับผม รับประกันความพึงพอใจนะครับผม ได้รองเท้ามาแล้วนะฮะ หลังจากเราได้รองเท้าตีไวมานะครับ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออก ผมก็จะออกเป็นมือที่มันเป็นไอเทมคริ 12 นะครับผม ผมจะออกมันหลายๆอันเลยนะครับผม แล้วค่อยไปขึ้นเป็นเคฟเซนติแทนนะครับ จังหวะนี้ ต้องคอยดูก่อน ทำไงก็ได้ หาเงินให้เรารวยที่สุด แต่ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มนะ ฟาร์มเสร็จไม่มีคีปให้ตีเราก็ไปเดินเกมช่วยเพื่อนนะครับผม เราต้องค่อยๆเล่นไปเล่นไป แล้วพยายาม save ตัวเองนะครับ การดู minimap สำคัญมากนะครับ เป็นการอ่านใจคู่ต่อสู้ด้วยนะว่าเขาจะเดินไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ จ๊ะเอ๋ baby doll จ๊ะเอ๋ baby doll เนี่ยครับหลังจากเราอ่านเกมว่าเขาต้องมาแน่นอน เขาก็มาจริงๆนะครับ หลังจากนั้นเราไม่มีอะไรทำเราก็ไปฟาร์มต่อนะฮะ เก็บเงินไปเรื่อยครับ ยิ่ง save ตัวเองชีวิตรอดยิ่งฟาร์มหาเงินได้เก่งๆยังไงก็ชนะครับ ในเมื่อเรารวยกว่า item เยอะกว่า ลิงเกิด ตีใครก็ตายครับบอกเลย มาลอดเทนก็เอาไม่อยู่นะฮะถ้าลิงเกิด นี่ครับเราฟาร์มเสร็จเลนไหนเราก็ต้องคอยดูเพื่อนนะครับ และมาช่วยเลนล่างเยอะเกินไปผมว่าเลนบนมันจะโดนโถมผมเลยบอกให้เพื่อนนะครับ เล่นบนก่อนนะครับผม และก็เป็นตัวโป๊กทำจังหวะได้ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้จากประสบการณ์ก็เพื่อนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า ตัวป่าจะทำอะไรจะยังไงนะฮะเราต้องอ่านใจเพื่อนด้วยนะฮะ จังหวะนี้เราดู minimap แล้วซิลอยู่กลางเห็นไหมฮะ เราก็จะมา gank ได้ข้างบนเป็น4คนแล้วก็ตีตีฟาดฟาดตีตีตี ไวโอที่รักจ๋า กิลเดอร์ไปอีกหนึ่ง อ้าวซิลมาช้าซิลมาช้ามาช้าแต่มานะมานะก็ ตายนะ มานะก็ตายนะ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็น creep ตรงไหนที่เพื่อนเราไปไม่ถึงเราไปเคลียร์ได้เราเคลียร์เลยครับ นี่ครับเงินทั้งนั้นผมบอกได้เลยถ้าใครปล่อย creep เข้าป้อมหรือ creep ชนกันบ่อยๆนะครับผม ทีมนั้นจะเสียเงินนะฮะ มันเป็นเงินในทีมนะครับ เพราะว่า creep เนี่ยมันจะวิ่งชนกันทุกเลนนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ตีเราไม่เคลียร์เนี่ยฮะ มันก็จะวิ่งชนกันเองตีกันอยู่แบบนั้นนะครับ จังหวะนี้ผมจะมาดักซิลนะฮะ ผมเห็นแล้วเขาฟาร์มแดง
จ้าเอ๋ <laughs>
ฟาร์มแดงปั๊บเราก็เข้าเลยครับ ulti ปั๊บ เงินเรานำครับเขาฆ่าเราไม่ตายอยู่แล้วครับนั่น1-1ขอเหอะซิล เป้งเข้าไป นี่ครับ ลิงมาได้มีของเกิด แย่ง buff ยังได้เลยแย่ง creep ยังได้เลย จังหวะนี้เขาตาย2ตัวแล้วเรายังไงเอาก็เอามังกรได้ครับเรามีจังหวะเอาก็เอาเลยนะฮะ ให้เพื่อนสกัดกั้นตัวอื่นไว้ อย่างลิกเตอร์เจอกับลิปโป้นะครับ ถ้าคนเล่นฝีมือเสมอกันยังไงก็เอาลิกเตอร์ไม่ได้หรอกครับ ผมบอกได้เลย เพราะตัวฮีโร่มันโกงอยู่แล้วครับลิกเตอร์ นี่เห็นไหมครับ creep เข้าป้อม ทำไมมากันนี่ดูเงินนะครับเห็นไหมฮะตั้ง 124G นะครับ เนี่ย เรามีโอกาสทำให้ตัวเองรวยยังไงเราก็คิวได้อยู่แล้วครับถ้าสายหิวนะสายคิวอ่ะผมบอกได้เลยว่า ทำตัวเองให้รวย แล้วคุณก็จะได้คิวสมใจจังหวะนี้ผมจะมาดักลิปโป้แล้วนะฮะ ผมเติมเลือดก่อน ผมดู minimap ถ้าเราเดินไปใกล้ป้อมจะเห็นเราเราต้องเติมเลือดก่อนแล้วฟาดฟาด ฟาดไป ลิปโป้ไม่ทันระวังหรอกครับเพราะว่าเขาใช้ skill กับลิกเตอร์ไปแล้วนะฮะ เราต้องอ่านเกมดีๆนะครับผม ต่อไปเราจะออกเป็นสลิสติงนะครับ ลิงมันเน้นคริอยู่แล้วนะครับผม ขอให้ได้คริ เก็บให้เรียบครับในเมื่อเกมเรานำเราก็จะนำให้ขาดไปเลยนะครับผม ฟาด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 ไปเฮ้ย อย่าใจเย็นเฮ้ย นี่ครับเพื่อนต้องคอยซ้อนแบบนี้นะครับผมถ้าเล่นนะ ถ้ามีตัวซ้อนอย่างเงี้ยยังไงคือในทีมเรามีคนเล่นเป็นแน่นอน อย่างเงี้ยผมจะมาดักซิลนะครับแต่ว่าเลือดน้อยนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า มาครับ ผมได้ธนูมาแล้วนะครับและดูว่าลิงตีเร็วและติดคริมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ ได้สลิสติงมาอีกยังไงก็คริยังไงก็ บอกได้เลยว่าหน้าแหก หน้าแหกแน่นอน เดี๋ยวมีโอกาสผมจะตีคลิปแบบว่าไม่ต้องใช้ skill ให้ดูนะฮะ เนี่ยดูครับ ดูครับตียังไงตีติดคริทุกดอกนะครับ และตีเร็วด้วย คิดดูถ้าเป็นฮีโร่ต่างคนต่างหมด skill จะเป็นยังไงผมก็สบายครับยังไงก็คริ และตีเร็วด้วย หุยดึงมาหน่อยแกร็กเพื่อนสวย ปัง ขอบคุณนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องเพื่อน โอ้โหแกร็กตัวนี้มันใช้ได้จริงทีมเราถือว่าทีมนี้เล่นดีเลยนะครับผม เป็นงานกันเกือบทุกคนเลย ดูจากทรงแล้วยังไงก็ชนะ เพราะดูนะครับดูเขาซ้อนกันนะครับ เขาไม่ใช่ว่าเป็นแท้งแล้วจะไปไล่คิวนะครับ damage ไม่มีไปเดินไล่คิวเขามันไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือรอเพื่อนซ้อนครับ คนที่เล่นแท้งเป็นเขาไม่หวังคิวนะฮะผมบอกไว้เลย คอยกันเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนมี damage เฮ้ยลิปโป้นายจะเอากับเราจริงเหรอวะ นี่ครับฮายาเตะต้องการ buff แดงกับ การตี slow นะฮะ ให้เขาไป ดูครับ ตีธรรมดานะดูนะเนี่ย ฟาดธรรมดาเลยดูดิเห็นปะ คริทุกดอกผมบอกเลย และตีเร็วด้วย ได้มุรามาสะมาแล้วครับผม จังหวะนี้ว่าไงซิลหนีรอด เหมือนนาตายาเขาจะเพิ่งออกจากป่าไปก็เลยเห็นผมกำลังเข้านะ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง safe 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 ได้ป้อมไหมเนี่ยเพื่อนตีไปก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้ โอ้โหไปกดตีผิดอีก ไม่เป็นไร เอาใหม่เห็นไหมแก๊กเขาดึงไม่โดนเขาจะถอยทันทีเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นคนอื่นตายไปแล้ว ส่วนใหญ่นะ เนี่ยเล่นแท้งมันต้องคอยคุมโซนคอยโซนให้เพื่อนเห็นไหมครับ เขาดึงโดนไม่โดนเขาก็จะมารวมกับเพื่อนเหมือนกับแบบทำเป็นหนีว่าล่อมาฮะ บางคนเล่นแท้งนี่เข้าไปไฟไปบวกแล้วพอตายก็บอกเฮ้ยเพื่อนทำไมไม่เข้าวะ ไม่ใช่นะฮะ เราหน้าที่แท้งอะครับ คือพูดง่ายๆภาษาวัยรุ่นก็คือตัวรับตีนอะ เรา damage ไม่พอไปหวัง kill ไม่ได้หรอกครับผมนอกจากจะลาดเอาอะ ถ้าเข้าไปไล่เขาไล่เขาผมบอกได้เลยว่า carry ยิงตายหมดอะ นี่ครับจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนเรารออยู่
Surprise, motherfucker.
มันกดเปิด map ก็ตาย ลิโป้ซ่านักเหรอตาย ตายตายยังไงก็ตายอย่างเงี้ยครับเราก็เอาป้อม ไม่ไงไฮยาเตะ อย่างงี้ไม่ดีนะครับอย่างงี้ไม่ควรทำนะครับผม ไม่ควรพิมพ์นะครับถ้าเล่นจริงๆแล้วผมว่ามันไม่เหมาะครับ ถ้าเล่นสนุกสนุกนะครับสังคมเกมมันจะน่าเล่นกว่านี้นะครับ เป็นเราโดนย่ำยีเราก็หัวร้อนครับถ้าเราเกมตามนะฮะ เห็นไหมฮะ สมมุติถ้าผมโยนขึ้นมาแล้วให้ไฮยาเตะแพ้คิดดูว่าฝั่งนู้นเขาจะพิมพ์มายังไง <laughs> จริงไหมฮะลองคิดถึงเขาคิดถึงใจเรานะครับ อ้าวซิลแหลมแหลมเหรอจ๊ะแหลมเหรอจ๊ะ แหลมเหรอจ๊ะ เฮ้ยลิปโป้มาอีกแล้วว่ะเฮ้ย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 โอ้โหถ้าโดนกิลเดอร์เนี่ยเราตายแน่นอน เกือบไปแล้ว ฝากด้วยเพื่อน นี่ครับเหตุผลคนหิวหัวร้อนหัวร้อน อยากจะคิวมากๆคีปเก็บไปครับพยายามดันเลนใดเลนหนึ่งไว้นะครับถ้าเล่นลิง ดันแล้วก็ไปแก๊งกับเพื่อนดันแล้วก็ไปรวมกับเพื่อนนะครับ และเพื่อนดูครับนี่ครับ ทีมผมล่อเป็นนะฮะ ล่อเพื่อให้คีปเข้าฝั่งนู้นนะครับแล้วเขาก็ล่อจะเอาเลนนี้นะฮะ นี่ครับคือเล่นเป็นทั้งทีมผมบอกได้เลยนี่ผมกดโซโล่มานะ การดับตัวฮีโร่ก็สำคัญนะครับผม ถามว่าแรง อ้าวลิปโป้ ได้สิ ท้าใครไม่ท้า แรงสูงๆจำเป็นต้องเล่นหลายตัวนะครับเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้นะครับ อย่างน้อยตำแหน่งหนึ่งอย่างตำแหน่งเมจเราต้องจำเป็นต้องเล่นเป็นทั้ง4ตัว
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
สวัสดีครับ
ลิปโป้จ๋า เป็นไงครับผมจัดให้แล้วนะครับ 1-1 คุณยังไม่ทันได้ทำสไลด์ skill ใส่ผมเลยนะฮะคุณก็ตายแล้ว คือบางคนมันจะล่อให้เราแบบ 1-1 แพ้แล้วมันก็จะโถมกลับอะไรประมาณนี้ครับอย่าไปหลงกลมันนะฮะ คลิปนี้บอกเลยว่าสาระ มีนะครับไม่ใช่สาระไม่มี
Surprise, motherfucker.
บวกเลยเพื่อน มอบเลยครับยังไงก็จบ นี่ผมพิมพ์บอกลิโป้นะครับผม ชัดนะ เหน็บนิดนึง เนี่ยกระจอกเนี่ยไม่ควรพิมพ์นะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามแนะนำเพื่อนให้กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วผมจะมาแนะนำแบบนี้นะฮะ นี่ครับกำลังจะขึ้นคอนนะครับ ID นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ